มีคำถามมาจากทางบ้านนะคะว่าเราบ่มไวน์ในถังไปแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไรต่อนะบางคนเขาทำไว้เยอะๆนะคะแล้วก็บ่มในถังถามว่าตั้งบ่มยาวๆแบบนี้ไปได้ไหมได้ค่ะหกเดือนหนึ่งปีได้เลย ถ้าไม่ไปกระทบถังนะถ้าไม่แบบไปเดินชนถังหรือว่าถังล้มนะเพื่อนๆ ถ้าเราบ่มไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูตัวนี้หกเดือนนะมองเห็นไหมว่ามันมีตะกอนเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ เห็นไหมคะก้นถังเนี่ยคือตะกอนทั้งหมดเลย นี่นะคะเห็นชัดนะ ตัวที่อยู่ก้นถังแบบนี้นะมันเป็นตะกอนเบามันไม่สามารถกรองผ่านผ้าได้นะเราใช้วิธีการตกตะกอนนะคะ ในอุตสาหกรรมการทำไวน์หรือว่าทำเครื่องดื่มนะเขาจะใช้สารแขวนตะกอนนะคะแต่ว่าเราทำแบบโฮมเมดจริงๆเลยเนี่ยป้าหมูสอนเราใช้สารเสริมเพียงแค่สองตัวเนี่ยใช้น้อยมากๆป้าหมูไม่ได้สอนให้ใช้สารแขวนตะกอนเลยนะเพราะว่าเราใช้วิธีแบบธรรมชาตินะคะก็คือตั้งบ่มในอุณหภูมิห้องแบบนี้แหละตัวนี้ป้าหมูไม่ได้แช่ตู้เย็นนะสูตรไวน์ทุกสูตรของป้าหมูเนี่ยไม่ได้เก็บในตู้เย็นนะคะเราบ่มในอุณหภูมิห้องเลยนะป้าหมูตั้งในชั้นนะมันจะมีการตกตะกอนแบบนี้ ถ้าผ่านไปแล้วหกเดือนให้เรามาดูนะคะ ไวน์บางชนิดจะมีความใสมากกว่านี้แต่ว่าตัวนี้เป็นอินทผลัมนะ ไวน์อินทผลัมเนี่ยเนื้ออินทผลัมเขาจะมีแป้งนะคะมันจะมีความขุ่นของน้ำเพื่อนๆเห็นไหมในความใสระดับนี้เราควรเปลี่ยนถัง เราควรเปลี่ยนถังเพราะอะไรเพราะว่าถ้าในกรณีที่เรายกออกมาเทใส่ขวดนะถ้าเราไม่รู้วิธีการยกนะคะตัวตะกอนเนี่ยมันจะดันฝุ่นขึ้นมาทำให้ไวน์ของเราขุ่นจากที่เพื่อนๆบ่มมาหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งนะเท่ากับนับหนึ่งใหม่ นะเพราะว่าอะไรเพราะตะกอนมันจะขุ่นขึ้นมาเลยเพื่อนๆจะต้องตั้งแบบเนี้ย พอครบหกเดือนหรือปีหนึ่งเรามาดูมาดูวิธีการเปลี่ยนขวด เราก็คือถ้าเราจะเทใส่ขวดไปเลยทีละขวดเนี่ย มันจะขุ่นเร็วมากเพราะฉะนั้นเราจะ เราจะค่อยๆยกเปลี่ยนภาชนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูวิธีการนะ ยกแบบเกร็งข้อมือนะคะ เทลงไปเลย นี่คือวิธีการที่เราเปลี่ยนถังนะเดี๋ยวเราจะมาดูที่เหลือกันนะ เพื่อนๆดูก้นถังเห็นไหม ขุ่นมากเลย มันมีความขุ่นแบบนี้บางคนบอกอุ้ยมันขุ่นแล้วฉันทิ้งเลยพลาดนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะสอนให้ แยกขวด ตัวที่เป็นน้ำขุ่นๆนะเราเทแยกขวดไป หรือว่าถ้าเราจะเก็บแบบนี้เลยก็ได้เพื่อนๆมันจะตกตะกอนเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่ว่าเห็นแบบนี้ใสแล้วนะเราจะตั้งแบบนี้นะคะมันจะมีความใสเพิ่มขึ้นแต่ตะกอนมันจะเล็กน้อยละตะกอนมันจะเหลือน้อยลงละถ้าเราจะเก็บใส่ถังเดิมเพื่อนๆจะต้องนำถังไปล้างทำความสะอาดก่อนเพราะมันจะมีเมือกเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเมือกที่ก้นถังเนี่ย มองเห็นแบบนี้ไม่น่ากินใช่ไหมคะ เราจะไม่ทิ้งนะ ปิดฝาค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดไว้ทุกครั้งนะ ไม่ว่าเราจะใส่ขวดใหญ่หรือขวดเล็ก เราจะต้องเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ทุกครั้ง ไม่งั้นมันลืมนะคะ ขวดนี้ขุ่นไม่น่ากินใช่ไหม มาดูขวดนี้ อันนี้ก็คือก้นถังเหมือนกัน เห็นไหมคะ ก้นถังเหมือนกัน พอเราเทแบบนี้ไปเพื่อนๆตั้งในอุณหภูมิห้องนะ ไม่ให้ไปกระทบเขานะ ตั้งนิ่งๆเลย เพื่อนๆดู มันมีการตกตะกอนเพิ่มขึ้นเห็นไหม เราได้น้ำไวน์ที่ใสเนี่ยปริมาณมากเลย เห็นไหมคะ ตะกอนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหม มันลดลง เห็นไหมคะ จากดูอย่างเงี้ยขุ่น พอเราตั้งในอุณหภูมิห้องยาวๆไปเนี่ย บ่มไปเลยค่ะ ห้าเดือนหกเดือนเนี่ย เพื่อนๆได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้เลย เราก็เทเปลี่ยนขวดเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนครั้งแรก เห็นไหมคะ เราได้น้ำไวน์ใสๆเพิ่มขึ้นอีกในปริมาณที่เกือบหนึ่งลิตรนะ เห็นไหมคะ บางคนเห็นขุ่นๆแบบนี้ อุ้ยไม่น่ากินฉันทิ้งดีกว่า ผิดพลาดเลย เราไม่ได้ใส่สารแขวนตะกอนเลยเพื่อนๆ เราใช้วิธีการธรรมชาติเลยก็คือ ตั้งบ่มในอุณหภูมิห้อง มันจะใสขึ้นมาเองแบบนี้เลยนะ ตั้งในที่นี้หมายความว่าไม่ไปกระทบเขานะ ไม่เดินชนโต๊ะ ไม่เปิดประตูปึ้งปั้งชนเขา ถ้ามันมีความกระทบนะคะ มันมีความกระทบบ่อยๆอ่ะ มันก็ไม่ใสเพื่อนๆ มันก็จะมีความขุ่นอยู่ตลอดเวลา พอเราเห็นน้ำไวน์ที่ใสแบบนี้ เอียงขวดเทเนี่ยเพื่อนๆได้น้ำไวน์เพิ่มขึ้น ตะกอนตรงนี้ทิ้งได้เลย ใครสนใจสมัครเข้าโปรแกรมสมาชิกของป้าหมูนะ มีสอนทุกขั้นตอนนะคะ มีอัปเดตให้ มีสอนเทคนิคต่างๆให้ด้วยนะคะ